คืนและวันที่
อิ๋ว รู้ไหมวันนี้เป็นวันอะไร วันนี้เป็นวันครบรอบ 11 ปีที่เราเป็นแฟนกันไง เขาก็เลยตั้งใจทำคลิปวิดีโอนี้มาเซอร์ไพรส์ตัวเองนะ นั่งอมยิ้มอยู่ละสิ ดีใจไหมครับ หวังว่าตัวเองคงจะชอบนะ ตัวเองรู้ไหมปีที่ 11 เนี่ย เป็นเลขที่ดีนะ เพราะมันเกิดจากเลข 1 2 เลขมารวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว และตัวเองก็จะเป็นหนึ่งเดียวในใจเขาตลอดไป ส่วนปีที่ 12 เขาคิดว่าคงไม่มีแล้วล่ะ แต่มันจะกลายเป็นปีที่ 1 ของการใช้ชีวิตคู่ของเราสองคน ขอโทษด้วยละกันที่ไม่ได้ไปเซอร์ไพรส์ด้วยตัวเอง แต่ยังไงเขาก็ส่งความคิดถึงผ่านสายลมไปให้เธอแล้วนะ เขารักตัวเองนะ และจะรักตลอดไป
สร้างซีนสร้างซีนสร้างซีนไหนต้องกลับ
ครับก็วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่หน้าโรงเรียนผมวันนี้นะฮะเป็นวันดีดีนะครับในประสบการณ์การสอนภาษาอังกฤษของผมมา 15 ปีนะฮะเพราะอยากจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยก็เป็นจุดกำเนิดที่ทำให้คู่รักหลายคู่เนี่ยนะครับมาได้กันนะครับที่โรงเรียนผมเนี่ยเขาไม่ได้ได้กันที่นี่นะฮะหมายถึงเขามาได้กันคือได้พบรักกันนะครับที่โรงเรียนผมนะฮะแล้วเขาก็ไปสานต่อกันที่อื่นนะฮะแต่วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการขอแต่งงานในโรงเรียนผมแล้วคือต่อหน้าผมในห้องเรียนของผมไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มันเกิดขึ้นยังไงล่ะครับ ไม่ยากสัปดาห์ที่แล้วครับคุณผู้ชม ผมเนี่ยนะฮะก็สัมภาษณ์คุณอิ๋วเป็นภาษาอังกฤษทุกสัปดาห์เนี่ยเราจะมีเหมือนเขาเรียกว่าเป็น English Talk Show แล้วก็จะเชิญนักเรียนแต่ละคนขึ้นมา วันนั้นเป็นคิวของคุณอิ๋วพอดี ก็เลยชวนคุยกันไปคุยกันมา เขาบอกว่าเขากำลังจะแต่งงานสิ้นปีนี้ แต่ปัญหาคือเขาเมาส์ฮะสามีเนี่ยไม่เคยขอแต่งงานเลยไม่โรแมนติกเลยอะไรเนี่ยผมก็เอ้าเหรอแล้วก็ไม่ขอแต่งงานแต่ตกลงกันว่าจะแต่งงานกันแล้ว ก็ไม่เป็นไรนี่ก็อย่างน้อยก็ happy ก็ขายออกแล้วก็ดีใจด้วย ปรากฏว่าเขากลับบ้านคืนนั้นครับ แล้วโทรไปเล่าให้แฟนเขาฟังว่า วันนี้ตัวเองฉันนะไปนั่งสัมภาษณ์อยู่ในห้องอาจารย์คริสแล้วทั้งห้องเนี่ยเขาก็แซวใหญ่เลยว่าอะไรเนี่ยจะแต่งงานกันแล้วยังไม่มีการขอแต่งงาน มีการไปบอกอย่างนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมว่าคุณนศก็คงจะเกิดไอเดียว่าอ๋อ ถ้างั้นก็ไปขอแต่งที่นี่เลยละกันก็1สัปดาห์ผ่านไปนะครับ คุณนศเนี่ยก็โทรมาที่โรงเรียนเรา แล้วก็มาดูสถานที่เนี่ยเครียดมากนะมาหน้าเครียดผมบอกให้คุณใจเย็นสบายๆคุณก็ happy แล้วเขาตกลงว่าเขาจะแต่งงานคุณแล้ว คุณไม่ต้องมานั่งเครียดว่าเขาจะตอบ no ฮะผมก็บอกเดี๋ยวผมจะจัดให้ทุกอย่างแล้วสุดท้ายวันนี้เขาก็มาขอนะครับแต่งงานในห้องเรียนของเราเปิดวิดีโอกันไปเนี่ยนะครับ น่ารักที่สุดเลย ก็ไม่แน่นะครับ คุณอาจจะได้เจอผมเป็นพิธีกรในงานแต่งงานเขาเพราะผมก็ได้อาสาไว้แล้ว แต่ไม่รู้เขาอยากจะได้ตัวผมหรือเปล่า ผมไม่คิดตังค์นะครับฟรีเลยครับ 100%สำหรับงานนี้นะฮะน่ารักที่สุดเลย รักและจุ๊บจุ๊บแม่จริงใจดีใจจริงๆเลยครับ